อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ วันนี้ก็พามาดูรถเหล็กที่ร้าน มิสเตอร์ DIY เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับทุกคนครับ อ่าอันดับแรกมาเจอ Hot Wheels นะ โอ้โห จะมีของเด็ดไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> รถเต่ารถเต่าโอ้โหอ่ะคันเด็ดจะมีไหมส่วนใหญ่มันก็โอ้โหลังนี้น่าจะนานพอสมควรแล้วเนี่ย โอ้โหปอร์เช่ตั้งแต่รอบนั้นนะนี่ครับ พอจะมีเด็ดอยู่เล็กๆน้อยๆครับทุกคนครับ หาเด็ดเยอะคงไม่มีนี่รถแวนนะดอทแวนตั้งแต่รอบนั้นครับทุกคน หาดูหน่อยเหลืออะไรเด็ดๆไหม โอ้โหปอร์เช่คันนี้โอ้โหก็นานพอสมควรแล้วครับหาเด็ดๆกว่านี้ไม่มีแล้วครับทุกคนครับนะเออ Hot Wheels DIY ก็พอมีอยู่บ้างครับเล็กๆน้อยๆนะนี่อะไรมาใหม่ <laughs> นี่เหมือนรถบดถนนนะครับโอ้ยเป็นเหล็กหนักๆเลยครับทุกคนนะทั้งล้อหน้าล้อหลังนี่เหล็กหนักๆกิ้งได้นะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะนี่ครับโอ้อุ้ยมีรถถังแบบมินิน่ารักด้วยทุกคน นี่โอ้โหนี่อาคันออกสีเหลืองๆนะนี่นะรถถังมินิ <laughs> นะรถถังคิวประมาณนั้นนะครับทุกคน นะครับรถถังคิวแล้วก็อ่ะมาดูแถบนี้มีอะไรเออเหมือนจะเป็น คล้ายๆรถถังแต่แปลงร่างได้นะแปลงได้นิดหน่อยนี่ครับนะหงายขึ้นมาก็จะแปลงเป็นหุ่นได้บ้างเล็กน้อยครับนี่ครับเป็นคล้ายๆรถทหารนะครับเป็นรถถังนะครับนี่ครับ อ่ะอันนี้ก็เหมือนรถบรรทุกแล้วครับแล้วเหมือนจะมีนี่เหมือนมีอะไรจานร่อนหรือมีปีกอยู่ข้างบนนี่ครับถ้าหงายขึ้นมาก็แปลงเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับเออแจ่มนะเออนะครับใครชอบแนวนี้นี่ร้าน DIY นะเซตนี้เหมือนจะมาใหม่ครับทุกคนนี่ครับนี่โอ้โหเป็นรถสีดำนะ นี่ครับหงายขึ้นมาก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะเออน่ารักดีนะครับนี่น่ารักไปอีกแบบนะไปหาจัดครับเซตนี้รู้สึกจะมาใหม่แล้วครับพี่กิตมาบ่อยเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับนี่เซตมาใหม่นี่เซตรถทหารที่แบบแปลงเป็นหุ่นยนต์แบบน่ารักได้นะ ออกแนวมินิมินิออกแนวคิวครับทุกคนครับ ครับก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทไปจัดได้นะร้าน DIY นะครับทุกคนครับเออนะหรือใครชอบรถเหล็กไซส์เล็กประมาณหนึ่งต่อหกสิบสี่ไงก็มียี่สิบคันละยี่สิบกว่าบาทก็ยังมีอยู่นะ นี่ครับนี่อยู่ร้าน มิสเตอร์ DIY นะครับถ้าไม่ใช่ของแบรนด์เหมือนมาเจเลตเหมือน Hot Wheels นี่ก็ ร้าน DIY ก็พอมีอยู่นะเออนะครับนี่ครับ Hot Wheels แล้วก็อื่นๆนะเอ๊ะเดี๋ยวไปหาดูรถเหล็กที่อื่นอ่ะนี่นี่ นี่ของ DIY ก็มีคันนี้ยี่สิบเจ็ดบาทมั้งเนี่ยนะครับทุกคน นี่นะเขียนว่า Racing นะครับ นี่ครับ อยู่ร้าน DIY เขามีอยู่นะครับ ถ้ามาใครไม่ติดแบรนด์หรือว่าเอารถเด็ดเท่าไหร่นี่ก็พอได้อยู่นะ ร้าน มิสเตอร์ DIY นะครับ ทุกคนใครชอบรถเหล็กขนาดเล็กนะครับ เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวเดินหามาฝั่งนี้ดูบ้างเหลืออะไรเด็ด อ๋อ นอกจากพวกรถเหล็กแล้วก็พวกรถคล้ายๆเลโก้ก็มีนะ เออ ใครซื้อไปประกอบเนี่ย เซตเล็กๆก็ราคาไม่แพงนะครับ ทุกคนนี่ครับ ไปประกอบเป็นรถเป็นเครื่องบินได้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ราคาแพงขึ้นมานิดนึงก็จะต่อยากขึ้นมาหน่อย ก็จะรถคันใหญ่ขึ้นมาครับทุกคน ร้าน มิสเตอร์ DIY เขาก็มีให้เลือกนะ อ่า ทั้งรถเหล็ก ทั้งรถคล้ายๆเลโก้ประกอบก็มีนะ เออ นะ โอเค เดี๋ยวไปหาดูรถเหล็กไซส์สัก หนึ่งต่อสี่สิบสามนะครับ ที่เคยพี่กิตเคยพามาดูดูว่ามีอะไรมาใหม่ไหม โอ้ นี่ไงอยู่แถวแถวนี้ครับทุกคน โอ้ นี่คันนี้แจม <laughs> สวยสวยสวยครับทุกคน อุ้ย สวยทั้งนั้นนะ เออ เดี๋ยวหาดูก่อน เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ คันนี้ก็แจม รถเต่าดำ งาน อาร์ เอ็ม แซด นะ นี่พวกนี้งาน อาร์ เอ็ม แซด ประมาณ หนึ่งต่อสี่สิบสาม หรือไม่แน่ใจ หรือ หนึ่งต่อสามสิบสอง ไม่แน่ใจนะครับทุกคน ราคาก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ อันนี้ก็โอ้โห แจ่มไม่เบาครับทุกคน สวยแล้วครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคาก็สูงขึ้นมาอีกระดับนะครับ หาดูเออ มีคันเด็ดคันไหนบ้างนะ เออ นะครับ แม่ โอ้โห เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำ พี่กิตเคยซื้อคันสีฟ้าไปรีวิวให้ดูแล้วนะครับ สีดำก็มีอีกนะ เออ นะครับ ใครชอบกระบะ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำนี่ก็ไปจัดนะ อยู่ร้าน DIY ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ประมาณนี้ครับทุกคนนะ อาจจะแตกต่างขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อย บางร้านอาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะ เออ คงแล้ว แล้วแต่ที่แหละนะครับนะ อู้ รถแบบตัวเขาเรียกรถอะไรแบบเนี้ยที่แบบสั้นๆนะ เออ เป็นรถเหล็กเหมือนกันนะ แต่แบบไซส์น่ารักล้อโตๆนี่ เปิดประตูได้ด้วยนะ นี่ครับทุกคน โอ้ นี่ เปิดประตูได้ด้วยนะครับ นี่คันสีเขียวนะ นี่ครับ ก็รถเหล็กเหมือนกันนะครับ เปิดประตูได้ด้วยนะครับ ล้อโตๆไซส์มินิน่ารักนะครับ นี่ โอ้โห นี่น่าจะเป็นปอร์เช่นะ นี่ครับ ราคาก็พอได้นะครับ ร้อยกว่าบาทนะครับทุกคน ไปจัดอยู่ร้าน มิสเตอร์ DIY นะครับ ที่ชอบไซส์แบบป้อมๆนะครับ เออ มีอะไรมาซ่อนอยู่ตรงนี้ เออ คันนี้เหรอ โอ้ ไม่จัด ไม่จัดนะ นี่ครับ งาน อาร์ เอ็ม แซด แล้วก็พอได้หาได้ลุ้นอยู่บ้างนะ อยู่ร้าน มิสเตอร์ DIY คันนี้เป็นไง โอ้โห แจ่มนะ โอ้ นะ เคยจัดไปหลายคันเหมือนกันครับทุกคนครับ เออ นี่ โอ้ อ่ะหาดูเลือกเลือกรู้ลื้อดูนะ บางทีมันก็ซ่อนอยู่ข้างในครับทุกคนนะคันเด็ดๆนะครับอ่า แวะเวียนมาไซส์ที่แพงขึ้นมาหน่อยนะ นี่ครับเออเปิดประตูได้เปิดฝากระโปรงได้นะลายสวยพวกนี้ก็มีเหมือนกันราคาก็ประมาณหก หกร้อยครับทุกคน นี่ครับแต่งมาอย่างสวยครับลายนะเออนะครับลายแข่งเลยแหละ นะครับแต่ราคาก็แรงขึ้นมาอีกระดับเหมือนกันหกร้อยกว่าบาท นะครับทุกคนครับอ่านะครับโอ้ อุ้ยนี่ไง รถทหารที่วางขายรอบนั้นรอบนี้ก็ยังอยู่นะราคาก็ร้อยกว่าบาทครับทุกคน นะแพ็กเกจเนี้ยเนี่ยมาพร้อมกันก็จะเป็นรถน้ำมันใช่ไหม เออนี่ครับรถน้ำมันนะที่มาพร้อมกันกับแพ็คเนี้ย นะครับรถ น้ำมันคาสตอลรถน้ำรถบรรทุก บี พี นะครับเนี่ยร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะครับทุกคน อยู่ร้าน มิสเตอร์ DIY ครับไปจัดกันได้นะครับอ่านะเอ้าถัดมาอ๋ออันนี้ เซ็ตรถบรรทุกเก่านะเออไม่ใช่เก่าหรอกก็ เคยวางขายก่อนหน้านี้ก็มาเติมอยู่เรื่อยๆครับเซตนี้มีหกคันนะนี่ครับรถ บรรทุกสแกนเนียแล้วก็มี รถ บรรทุกน้ำมันนะครับทุกคน ก็ตามมาด้วยก็จะเป็นคล้ายๆรถดับเพลิงนะเซตนี้มีหกคันนะ นะครับคันที่สามก็เป็นรถดับเพลิงแล้วก็ เดี๋ยวหาดูก่อนครบหกไหมอยู่สาขานี้ นะครับ อ่ะอ๋อนี่ไงครับคล้ายรถบรรทุกรถขนส่งนะที่เอารถขึ้นได้อะ transport นะ นะครับรถขนส่งแล้วก็ในเซ็ตก็มีรถโม่ปูนนะครับนี่ครับรถโม่ปูนนะมีตัวโม่อยู่ด้านบนนะครับทุกคน แล้วก็อีกคันหนึ่งที่อยู่ในเซ็ตนี่คือรถคล้ายรถเก็บขยะนะครับทุกคน ก็ครบหกคันนะครับใครจะเก็บสะสมครบเซตนะเซตรถบรรทุก อาร์ เอ็ม แซด นี้ก็มีหกแบบนะ ร้าน DIY ก็มาเติมของอยู่เรื่อยๆครับทุกคนก็แวะเวียนไปดูที่ร้านใกล้บ้านนะครับหกคันนี้ก็คันละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ที่ก็ต่างกันไม่เยอะนะแต่โดยประมาณก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับคันใหญ่เลยทีเดียวนะ ก็ไปจัดกันได้นะครับเดี๋ยวมองหาแถวนี้เออไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน นะครับอื่นๆก็เป็นพวกโมเดลแล้วก็นี่ครับรถเหล็กรถพลาสติกก็ ประมาณนี้ครับใครชอบไปหาดูได้ที่ร้าน มิสเตอร์ DIY ครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตพามาดูรถเหล็กที่ร้าน DIY ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ